นอนนันต้องไปแบก ซี อี โอ สักคลิปแล้วอะครับ รอดู CEO X VCF Player อยู่ ซี อี โอ ยัง rank Gold เลยเดี๋ยวเล่นด้วยกันไม่ได้ รอเล่นรอเล่น
ไม่ได้ละเอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับเกม อาร์ วี นะครับ พร้อมกับอยู่กับโค้ชไตรนะครับ เป็นโค้ชประจำทีมวาเลนเซียนะครับ กับน้องอีกคนหนึ่งครับ น้องไมล่าที่เป็นเอ่อป่าอีกคนหนึ่งของทีมวาเลนเซียนะฮะ วันนี้ ซี อี โอ โดนสบประมาทมากนะครับ บอกว่า rank Gold
ซี อี โอ ยังแรงโกเล่นด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้แหละครับ ด้วยศักดิ์ศรีที่ค้ำคอของ ซี อี โอ คนนี้นะครับ การที่บอกว่า rank Gold นี่มันเจ็บปวดมาก ฮะ มัน rank อะไรฮะ คอนนะถ้ายศมันสูงฝีมือมันไม่มี ยศคอนแค่ขนมคอนแน่แล้ววะฮะฮะคอนมันสูงแค่ไหนกันเชียว เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นไปอ่าเล่นกับเอ่อ player ของทีมเราเลยนะไปได้ไปได้ครับไปได้ พี่ไต่
อ่ะ
มีมีคนบอกว่า ซี อี โอ เล่นไม่ไหวอ่ะ คิดว่าไง
ใครบอกวะ
เฮ้ย มีคนบอกว่าผม rank Gold ดิพี่
ไอ้ไอ้ไอ้นายไง
เออ เอาไอ้นายเหรอ
เออ ไอ้นายนี่แหละ
<laughs> พี่นันด้วย
เดี๋ยว เอาพี่นันเหรอ นอนนันใช่เปล่า
พี่นัน พี่นัน
อื
นี่แฉให้หมดแฉให้หมดแฉให้หมด <laughs> ไม่ยอมโดน
ม ใช่ ดูทีมเรามีใบกระท่อมด้วยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เราต้องเราต้องโชว์ไหมผมผมต้องโชว์ไหมว่าแบบผมชนะ
ลึกเลย
win rate เท่าไหร่อะไรเงี้ย คือผมต้องโชว์
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ผมต้องโชว์ว่าวะเฮ้ย
โอ้
ซี อี โอ บางทีแบบดูถูกเกินไปปะ
โห
ว่า
วะ ตาผมแบนเหรอ ผมเกลียดขี้หน้าอีนี่มาก
เออ
ไป
ไม่ชอบหน้าใครแบนไปเลย
กลัวเขาไม่รู้ส่งอีกรอบพี่ พี่จะเล่นอะไรอะครับ โค้ชโค้ชเล่นอะไร
นี่ไงเป็นนี่เอาละ
เฮ้ยพี่ไตเตเนียล
อันนี้คือ
พี่ไตไม่ใช่ไม่ใช่หรอกฟ้า
เอามาเล่น mid lane ถูกไหมตัวนี้ มีเขาเลย
เฮ้ยไม่ใช่
มีเขาเท่ากับควายเลยพี่
เฮ้ยเป็นควายต้องอยู่มิดอ่ะ
เออ มีควาย แล้วนี่อะไรอ่ะ จะเล่นนาตาย่าเหรอ มึงไหวปะเนี่ย
หืม
มึงไหวหรือเปล่า กู
<laughs>
มึงแพ้ตานี้แพ้กูไล่ทุกคนออกอ่ะ จริงๆ
เฮ้ย แพ้ตกงานนะ
โอ้โห
แต่คนนิยมเอาตายเกิดมาใช่ไหมผมผมไม่เอาพี่ผมไม่เอา
ใช่ใช่
ตายเกิดอ่ะมันสำหรับคนที่
ไม่เอาใช่แหวก
ไม่
พวกออนแอร์เหรอ
ใช่ คือผมเล่นแล้วไม่ตายไง คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามแพ้เด็ดขาดพี่
ตกตกงานนะแพ้ไล่นายออก
ตกงาน
ตกงาน
เลย
ตกงาน
โอ้
ไล่ออกจากโรงเรียนด้วย
โห ไล่หมดเลย
กลับไปเรียนไม่ได้ด้วยนะ
เออ กลับไปเรียนไม่ได้
ต้องแบบไปเป็นขอทานนะ
<laughs> ขอทานโย
แพ้เกมเนี้ยไปขอทานเลยนะ
โอ้ โห
เขาอัพอะไรก่อนวะเขาอัพอะไรนำวะพี่ดวงเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานมาก
อัพ อัพท่าหนึ่งท่าหนึ่งแมลงอ่ะ
หนึ่งนำเออ อ๋อถ้าสองนี่มันสไลด์หนอนใช่ป่ะ
ใช่
ได้เลยจัดไป
ตัวมันจะตีแรงถ้าเกิดกดหนึ่งแล้วตีตีทับไปอ่ะ
อืมเฮ้ยมีปูด้วยเฮียปูไทยฮึบ
เฮีย
เปิดบาร์
เฮ้ย ไหนนายเล่นตัวไหนเนี่ยข้างล่างเหรอ
ดีแลกไหมตัวทองทองตัวทองทอง
ดีแลกดีแลก
อ๋อไอตัวกลางเนี่ยนะ
ได้
ใช่
เฮ้ยเป็นรังแกเขาทำไมเล่าเฮ้ย
ฆ่ามันพี่ไตฆ่ามัน
เฮ้ย เอาถ้าพี่เล่นกันอย่างนี้แล้วผมจะมีจะมีผมไว้ทำไมเนี่ย
เนี่ย
พี่ต้องรอผมด
ไอ้ไอ้
ี
เลนหนึ่งอยู่หนึ่ง
ให้ โอเคโอเคโอเค ต้องรอให้ผมมีบทพี่
เออ
เออใจเย็นใจเย็น เพื่อนเพื่อนอย่างดุเลย ฮึบ มีคนได้มีคนแย่งกูด้วยเยี่ยม
ไอ้นาย
เดาผมได้ได้ยังไง
ไปเลย
มีคนแย่งด้วยเหรอ
ผมตีธรรมดา
โอ้ มีเรื่องนะเนี่ยเฮ้ยข้างล่างมันแหลมมากเลยอะ
พี่ไตฆ่ามัน
ผมกลางปีกแล้วผมกลางปีกแล้ว ฆ่ามัน โห เย้ยกูเล่นอะไร
เห็นปะล่ะ
อืม
ไปละ
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
ไตฆ่ามัน
เฮ้ยเกินไปทีม
นี่ไงมาช่วยแล้ว
เอาเฮ้ยมาล้านเหรอ พี่ไม่ต้องมาก็ได้อย่างเงี้ยจริง
<laughs>
ไม่ต้องมา
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ได้
บัฟขึ้นเต็มปาก
เอาโอ้โหทาร่ารัดกูอีกฮึบ นี่กูถึงขั้นไดป้อมกันแล้วเหรอ ไปด้วยดิผมไปด้วยพี่
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มโคตร
ฮึบ
ไหนอึ๊บ
เออ
อืมอืมเอ้ยผมเองอะผม
อึ๊บเออเออ
เฮ้ยมี
เองผมเอง ฮึบ ฆ่าได้ปะวะ
ได้
อืมกูบินกลางปีกแล้วเนี่ยกลางปีกแล้วอืมเฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัว เฮ้ยพี่แวน
ไปดิ
โอ้
เออ
เอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เอาดิ
อืม
จะดูไหม
เฮ้ยกระโดดกูกูไปละ
บล็อกบล็อก
เฮ้ยเยอะ
กูไปละ
เฟกละเออ
กูไปละ
เอือ
ไปไหน
ฟาร์ม
โอ้ย
ทำไมมันร้องโอดโอยอย่างนั้นวะ อืมเกินไปเกินไป
เออโอ้โห
เกินไปเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ยโอ้ย
เออผมเริ่มมีบทแล้วพี่ เริ่มภูมิใจละผมเริ่มภูมิใจละ ข้างบนนี่มันไม่เข็ดเหรอวะ ถามจริง
เฮ้ย
เกินไปดิจริง
เอาแม่ กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
อืมเหี้ยแวงอะไร สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยดีมากพี่โห เมื่อกี้นี่ชงให้ใช่ไหม
มันล้าไม่ได้อยู่แล้ว
อืมฆ่ามัน
ตามมัน ตาม
ไหนป้อมอือ สี่ป้อมไม่รู้เรื่องฆ่าฆ่ามัน อึดจังวะ
มันตีมันตีอยู่ตีมาดอนหมดแล้วหมดแล้ว
ฮึบ อืมโอ้โหรู้สึกแต้มคิวได้รัวๆแล้วพี่เอ้ย
ข้างหลังหลังหลัง
ได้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บางทีก็ บางทีก็เกินไปฆ่าอีกพี่อย่าหยุดอย่าหยุดไหน
จะหยุด
ต่อ ผมพร้อมแล้วไอ้ที่นี่โดดมือแล้วผมกลางปีกแล้วพี่
อ่า
ฮึบ อืมกูแทงแทงแทงไอ้ที่นั่นมันกูเจ็บเอง รออีกห้าวิรออีกห้าวิ อืม
เออ
อืมอืม ไอ้เหี้ย ไอ้ยังแมลงปีกหักเลย ไอ้ เฮ้ยโหอาหารอาหาร
ฆ่ามันโอ้โหไม่กอดอ่ะ
พี่ผมเห็นอาหารดิ โคตรไตดู solo queue
ไหนจัดไปดิ
ไอ้เหี้ยแวน ฮึบ ฮึบ โอ้โห โซโล่เลยพิมพ์ solo queue
ไม่ใจลงเลยเหรอ
ภูมิใจมาก
solo queue
เออเล่น อาร์ วี มันต้องภูมิใจเว้ย เวลาผมเล่น Dota หรือว่า HoN อะไรเงี้ยคือแบบเขาด่ากันเป็นเรื่องปกตินะ
เออ อันนี้มันก็คงอยากด่าแหละแต่บางคนมันพิมพ์ไม่ทัน
อ๋อพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหม pro player นี่มีด่ากันไหม
เออ
มีมีต่อยกันไหมพี่ร้านร้านเกมเนี่ยมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ลุย
ฆ่ามัน
ไม่มีใครลุยเพื่อนกูเลย ทีม
ตามผมมาตามผมมา
ไปเลยไปเลย
ได้เลยไปเลยอย่าหยุด
วันนี้
อย่าหยุด
เออไม่มีอันติด้วยไม่มีอันติด้วย
มา
อ
เออื
ม
อืม
ชิบหายแล้วฮึบไปตาย
อ่ะ
ตายแฮก
แต่
ยี่แจก
โอ้เชิต
พี่ตาย
ลุยลุย
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
โดดใส่มัน
ฆ่ามัน
ฮึบอือหือ อือหือ รู้สึกภูมิใจโคตรๆฆ่ามันอย่าหยุดอย่าหยุด
ไป ไป
อืม อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด
อุ้ยร้ายไม่ได้
เอาเฮียทำไมกูตายฮัลโหล อืมปกติเขาออกอะไรกันวะพี่ตัวนี้
ปกติเป็นโมเคนอมนี้แล้วค่อยดาบแดง
โอ้โหนี่ใช่ปะ
ลาลานี่คือชิ้นหลัง
โอ้ย
แต่บางทีก็ออกมุลาแทนโมเคนถ้าเกิดเจอคนผิดเยอะ
ง่ายมาก ไม่ทันสนุกเลย
ๆง่ายอะ
เออ
ยี่
เมื่อกี้เหมือนเลือกตัวปั๊บแล้วตัดภาพมาชนะเลย ไม่ทันได้เล่นเลยโอ้โหนี่ผมชนะต่อเนื่องมาสิบสี่ครั้งแล้วพี่ โอ
ง่ายอ่ะง่าย
้
ง่าย
ไอตัวนี้มันได้ได้ยังไงวะเนี่ย เงินทั้งเกมมันมีแค่หกพันจนจะตายได้ไงวะ เกมนี้เขาวัดกันที่เงินเท่านั้นพี่แบบตึงๆมีไหมตึงๆอ่ะ
ตึง
ตึงอ่ะ
เดี๋ยว
หูตึงหมายถึงหูตึงอะพี่
หูเหรอ
ตะโกนก็อะไรก็ไม่ได้ยินอย่างเงี้ยแบน
หู
แบนลิงแล้วกันโอเคป่ะพี่น่ากลัวมาก
จัดไป
ฉันจะไปกลางเฮ้ย
เฮ้ย
ส่ง stat ให้มันดูดิว่าใครไปกลางเราเราไปกลางแล้วทำไมเออดูดู
เออ
โอ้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 จะได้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 ดวงโอ้ส่งมั่งครับส่งส่งมั่งส่งมั่ง
โอ้โห
ส่งมั่งส่งมั่ง
เป็นไงเป็นไง
เออส่งมั่งส่งมั่งโอ้โหเขาเขาต้องส่งอย่างเงี้ยเพื่อข่มขวัญคนในทีมไง
ไม่อะขโมยขโม
ศัตรู
เออข่มขวัญคนในทีม
ย
ไม่เอาส่งไม่ได้
ผมกลัวแล้วโอ้โหมูลาดอีก โดนโดนแน่เฮ้ย เฮ้ย แพ้ละเราแพ้ละ
เฮ้ย
แล้ว
ชื่ออีกฝั่งหนึ่งเราแพ้แล้วอ่ะ
เขาลงเขาลงแล้วดิเขาลง
เออ
เออ
โอ้ยแพ้แล้วเล่นอะไรก็ไม่รู้
แย่แล้ว
โอ้ยชื่อเนาะ ไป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 
พี่ใจขอเลนกลางพี่ใจไปเจอมาหลอกไปเจอกีฬา
ได้
อืมไม่เอากีล่าลมเหรอ
อืม
<laughs> กีล่าลม
อืม
เฮ้ยไปยืนอย่างนั้นเลยเหรอ หน้าด้านนั้นน่ะ
ใช่
ตายขึ้นมาไล่ออกนะ เฮ้ยมันไอนิดเฮลอะแล้วทำไม ไอหมอนั่นมันไปบนคนเดียว
เอ้าคุณต้องเป็น carry เหรอเนี่ย
อ้าว หายละ
ได้ ได้
ไม่เป็นไรพี่ตราบใดที่ยังมีผมเล่นป่าอยู่รับรองเลยว่า ทีมเราต้องไล่เอามันพีออกเลยจริงๆ
โอ้
เออ
ไล่
แล้วก็พี่ใจก็จะบอกว่าไล่ไอ้ไดออกก่อน
อืมใช่ไล่นะน้องนายด้วยน้องนายด้วยเออ
นี่เป็นไงตามสูตร
ไล่ทุกคนเลยเดี๋ยวผมเล่นทุกตำแหน่งเองโอเคป่ะโค้ชไต
โอเค
อืม
เออเออ เออหลบมา
เฮ้ยทำไมบนมันสนุกกันจังวะเฮ้ย
ได้
ไอ้ใจตันให้
ฮะบนสนุกไป
ไปเร็ว
ปึ๊บ บนสนุกเกินไปขอเล่นด้วยฮัลโหล
มาเร็ว
มันจะมาแล้ว
อ้าวมูลาด
อ้าวอ้าว
พิมพ์เลย
หวานเลย
ขอบใจ นี่
อันนี้เอ้ย
ทั้งหมดขอบใจ
ขอบใจ
เออเป็นไงนี่แหละวิธีการเล่น อาร์ วี ที่ถูกต้องคือเราต้องพิมพ์
กล้ามาก
เออเออเราต้องพิมพ์เฮ้ยโฮยอเฮ้ย
เอ้ยโห
ยังไง เออเฮ้ยมึงจะลาดเหรอฮะพี่จะลาดผมเหรอ
<laughs>
เฮ้ยกูรู้มึงต้องกลับไปตรงนู้นไอ้พวกฮึบ ฮึบ ฮะ
มามันเร็ว
อืม เอาดีเอาดีตรงนั้นกูไม่สู้กูไม่สู้กูวับ อืม
นี่ไง
อืม
นี่ไง
ฮึบหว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 บ
หัวใจ
รอรัด
นี่ไง
เฮ้ยมีคนรัด
ขอบใจ
หัวใจ
ของใจ
ข้องใจเหรอ
ข้องใจ
มึงข้องใจกับซี อี โอแม่งไม่ให้กูรัด พี่ไม่ให้ป่ารัดนี่คือเหมือนไม่ให้ carry ได้เกิดอ่ะจริง
เออ
จริง
เอาเอาอืม ไป
อืม
ดี
ไล่ขวามือนี่คืออะไรอ่ะ
เออ
เข้าไปเลย
ไม่รู้
มัน warp อยู่มัน
เอาเลย
warp อยู่เชื่อผม อืม
ยังไง
เฮ้ย อืมพี่ช่วยด้วย
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปไป
พิมพ์เออพิมพ์พิมพ์ขอบใจ อืมเฮียเร็วมากดวงความเร็วสูง อืม
อ้าว
เฮ้ยสงสารมูลาดแล้ว
ใจรัก
โดนไอ้ carry ไอ้
ปล่อยพลัง
carry มึง เข้ายันในป้อมเลยทุกคน
ไป
ไป กลางปีกแล้วอืมไอ้เชี่ยแม่งวิ่งกลับบ้านเลยว่ะ
อืม
จบละ ว่าไตผมว่ามูลาดต้องมาตรงนี้แน่นอนเชื่อผม
ได้เหรอ
ได้เออเดี๋ยวมันต้องมาไว้พวกนี้
จัดไป ดัก
พวกเด็กนูบ เราจะไปฆ่ามัน ผมกลางปีกแล้วอะ อืมไอ้เชี่ยมูลาดต้องใช้ skill หนึ่งมาชัวร์ นี่ไงอีกพวก <laughs> อืม พี่ว่าอีกฝั่งนี่มันเริ่มเริ่มยังวะเริ่มแบบด่ากันเองยังปากาก
น่าโดนตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ ผมชอบมาก
เออ
เฮ้ยไม่แต่พิม
เลยนะเวลาอีกฝั่งมันด่ากันน่ะ มันรู้สึกแบบเหมือนกับว่าแบบ เราทำได้ผลน่ะ
เมื่อปีนค่ายนะ
นี่ไง solo queue ในป้อม
โอ้โห
นกโดนนกฆ่าได้ไหม
เฮ้ย
นก
นกมันตี
วันใดวันหนึ่งนกสู้ขึ้นมาทำไงพี่
แบบอยู่ๆจิกเลยอ่ะ
เออเฮ้ย
ทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย มึงลัดโอ้ย โอ
ได้เลยต่อ้
ย เกินไป เกินไปจริง
ยี่สิบ
เออ ใครตายว่าฝั่งเราเนี่ย เฮ้ยมึงไปตายได้ไงเนี่ยมึงบ้าเปล่า
เออ
ไม่มีใครเขาตาย
เดินพี่ใจไม่ยอมช่วย
อืมอุ้ยทำปล่อยร่างเงาทำปล่อยร่างเงาไอ้พวกกลับมาทำไม ตายไปเอาบูลาดนะไว้
อ่าแย่แล้วเออ
อ้าว
อืม
โอ้
ได้อย่างไร
ยสามต่อเลยอ่ะ
กูไม่รู้กูวับ เฮ้ย อืมกลางปีก้
โอ
อืม
วันนี้เราตายสี่แล้วเนี่ยเมื่อกี้
โอ้โห ป้า ใครเขาไปเอาในป้อมกันแล้วพี่
โอ้ god
อืม
มูลาดอยู่ไหน เชียมันล่างขวาสามดิ ฆ่ามันเดินไปก่อนเลย
เอ้ย
เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยเลย ผมต้องโซโล่เหรอโอเค โอ้โห โอ้ เฮล
วาย
ไอ้นายช่วยดิ
ทีม
พอทีไม่มีใครช่วยเลย
เอ้ย
ทีม
นี่ไง
เออ ปล่อยกู อืมผมบินมาแล้ว อืม อืมโดด ตัดคลิปก่อน
นี่ไง
อืม ไหน ใครเข้าไปฆ่าเขาในบ้านอีกแล้ว
นี่ไงสตัน
ทีม
สตัน
เฮ้ยแม่งผมไม่ตายว่ะลุย เออ
สตัน
ทีม
นี่รับ
แต่ยังไงผมว่า เอ็ม วี พี เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลาดลาด
เร็วเร็วมาก โดดใส่มือ สับเหี้ยอะไรสัตว์
เอ้ยพี่ตายโอ้โห
พี่
พี่ตายเร็วเกินกำลังไปเอาเลย
พี่ พี่ก็เห็นว่าผมแค้นกับมันมากแค่ไหนเว้ย เชี่ย
นี่มามาช่วยไงเมื่อกี้
ไม่มีครับมาช่วยพี่พี่ก็รู้ว่าผมไหวไหมพี่เข้าใจปะ ผมตื่นเต้นกับมันมากกับการฆ่ามันอะ
อันเตะฟิงเกอร์
เอ้ยเชี่ย วัด เป็นอย่างนี้ในการแข่งนี่คือกดออกเลยนะ
กดออกเลยกดออก
กดออกเลย ไม่ทำไมมันยิงไม่โดน มีสะเก็ดด้วย
โอ้ย
ปึ๊บมาบโอ้ double kill ในป้อมไอ้
โอ้ โหหมดหมดเลย
ช่วยด้วย
หมดเลย
เฮ้ยโดดดูดมืด
ยี่มาหลอดดาบแดง
ทีม ไอ้เหี้ยทีมไปไหนเนี่ย
ตายหมด
ช่วยด้วย
จบจบ
ตี
เออ
เออ
ผมไหวยังผมไหวยัง
เออ
ไหว
เดือด
คือถ้าวาเลนเซียนะถ้าวาเลนเซียป่าป่วยก็เรียกผมแล้วกัน
อืม
โอเค
เดี๋ยวไอ้นายป่วยแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
ไอ้เหี้ยป่ามันเล่นมันได้หนึ่งจุดสองคะแนนนี่มันยังยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยก็ report มันก่อน report ไอ้เหี้ยนี่ใช้โปรแกรมโกงเหี้ยไอ้มูลาใช้โปรแกรมโกง
รีโว
น
เออี่
ไง
อืม
แม่งใช้โปรแกรมโกงไอ้เหี้ย